สวัสดีพนักงานที่รักทุกท่านเรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานทางออกฉุกเฉินบนรถบัสโดยสารกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูป้ายต่างๆที่เราต้องสังเกตเมื่อเราโดยสารรถบัสโดยสารกันนะคะ กระจกนิรภัยจะมีทั้งสองฝั่งของรถบัสสังเกตจากป้ายทางออกฉุกเฉินและจะมีค้อนติดตั้งใกล้ๆเสมอ ป้ายวาล์วฉุกเฉินติดตั้งทุกประตูเพื่อเปิดประตูจากด้านใน ทางออกฉุกเฉินจะอยู่ด้านหลังฝั่งขวาของรถบัสทุกคันและทุกคันจะมีป้ายทางออกฉุกเฉินและมีลูกศรบ่งบอกทิศทางการเปิด ป้ายต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ติดบริเวณด้านนอกรถบัสไปดูกันเลยค่ะ ป้ายทุบเพื่อเปิดประตูฉุกเฉินจากด้านนอกบางคันทำจากอะคริลิกบางคันทำจากกระจกไม่หนาสามารถแตกได้ง่าย ป้ายวาล์วฉุกเฉินจะติดตั้งทุกประตูเพื่อใช้เปิดประตูจากด้านนอกได้ ต่อไปเรามาดูคลิปสาธิตการใช้งานทางออกฉุกเฉินกันนะคะ เมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยและเราติดบนรถบัสโดยสารเราจะออกจากรถบัสโดยสารได้อย่างไร ให้ปลอดภัยที่สุดไปดูกันเลย การเปิดประตูหน้าโดยการใช้วาล์วฉุกเฉิน หมุนตามทิศทาง รอสักครู่ให้ประตูไล่ลมออก จากนั้นเราก็สามารถผลักประตูออกได้เลย เรามาดูการสาธิตการเปิดประตูหลังกันนะคะ หมุนวาล์วตามลูกศรรอให้ประตูไล่ลมออกจนหมดและผลักประตูออก การเปิดประตูฉุกเฉินด้านหลังฝั่งขวาตามมาดูกันเลยค่ะ มีป้ายประตูฉุกเฉินชัดเจน เปิดประตูตามทิศทางของลูกศร การออกจากตัวรถที่ปลอดภัยที่สุดคือการนั่งลงเพื่อลดระดับความสูง และหากเราอยู่นอกรถเราก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัยของรถก่อนนะคะ มาดูกันเลย มาดูการสาธิตการเปิดประตูหน้า โดยการใช้วาล์วฉุกเฉิน หมุนตามทิศทาง รอสักครู่ให้ประตูไล่ลมออก และสามารถดึงประตูออกมาได้เลย มาดูการสาธิตวิธีการเปิดประตูหลังกันนะคะ หมุนวาล์วตามลูกศร รอประตูไล่ลมออก เราก็สามารถดึงประตูออกมาได้เลย การเปิดประตูฉุกเฉินแบบที่ 1 โดยการทุบก่อน หลังจากนั้นใช้มือปลดล็อกประตูได้เลย การเปิดประตูฉุกเฉินแบบที่ 2 แค่กดก็สามารถเปิดได้เลย แต่รถส่วนใหญ่จะเป็นแบบทุบก่อนค่ะ การเปิดประตูฝั่งพนักงานขับรถแค่กดก็สามารถเปิดได้แล้วค่ะ พนักงานทุกคนคือคนสำคัญ ทักมาหาเราได้เราพร้อมช่วยเหลือ หากเกิดเหตุฉุกเฉินขอให้พนักงานมีสติและขอให้พนักงานเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง